หลายๆคนคงจะแบบมีปัญหาว่า วันนี้จะแต่งลุคอะไรดีสีไหนดี แต่งให้ครบทุกสีไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนจบว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ไม่มีใครกล้าแต่งออกจากบ้านแน่นอกจากอายคนเดียวนะคะเท่ากันไหมอ่ะเหมือนมันไม่เท่าเลยอ่ะ ไม่เท่าอ่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel Eyestyles วู้
วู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 ตึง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 
วันนี้เรามากับลุคนี้เลยนะคะ สดใสสายรุ้ง rainbow
ฟ้าหลังฝนย่อมมีสายรุ้งเสมอนั่นเองนะคะ
วันนี้อาจจะมาแต่งหน้าลุคนี้แหละนะคะทุกคน เดี๋ยวไปรอดูกันว่าวิธีทำจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ
กดเลยกดเลย ลงไปกด subscribe ตอนนี้เลย subscribe
โอเค เราไปชมกันเลยค่ะ หลายๆคนคงจะแบบมีปัญหาว่า
วันนี้จะแต่งลุคอะไรดีจะแต่งสีไหนดี
มีวิธีแก้ปัญหาค่ะ แต่งให้ครบทุกสีไปเลยค่ะ ไม่ต้องเลือก
เจ็ดสี สายรุ้ง ฟ้าหลังฝนก็ต้องมีสายรุ้งเสมอใช่ปะ
อันดับแรกของไอก็คือลงรองพื้นเลย วันนี้ไอใช้รองพื้นเป็น Revlon Matte Finish นะคะเบอร์ สามสามศูนย์ ผสมกับ เอ็น วาย เอ็กซ์ Total Control ที ซี ดี เอฟ สิบหก นั่นเองนะคะทำไมไอถึงต้องผสม เพราะไอเป็นคนผิวเข้ม ก็เลยต้องเอาเบอร์เข้มมากๆจาก เอ็น วาย เอ็กซ์ มาผสมกับ Revlon
ด้วยความที่เล็บรอนมันปกปิดดีไอเป็นคนที่มีรอยสิวเยอะอะไรเงี้ย รอยสิวเยอะมาก รอยจุดด่างดำอะไรเงี้ย มือบอลไง ชอบแกะสิวอะก็เลยทำให้เป็นรอยสิวเยอะมาก พอเอา เอ็น วาย เอ็กซ์ อย่างเดียวอะมันบางไปหน่อย ก็เลยต้องเอาเล็บร่อนมาผสมกันเพื่อให้มันแบบมีความปกปิดได้บ้างอะไรเงี้ยนะคะอย่าลืมลงรองพื้นที่คอด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคอลอย ไม่ใช่คอลอยพี่
หน้าลอย แต่ก็ยังจะมีบางจุดที่มันยังแบบมันยังปกปิดไม่ดีไอจะใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนิดนึงนะคะ คอนซีลเลอร์ของไอจะเป็นแท่ง shading highlight ของ Merrezca นะคะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนตรงกลางเป็นสีอ่อน แล้วก็รอบนอกจะเป็นสีเข้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอก็จะเอาอันนี้มาผสมกันแล้วก็ tap tap ไอบริเวณที่มันมีรอย พอลงอันนี้เสร็จปุ๊บไอจะใช้รองพื้นเบอร์ที่สว่างกว่าก็คือเบอร์ Revlon เบอร์เดิมนั่นแหละแต่ว่าไม่ต้องผสมแล้วมาลองลงใต้ตานิดนึงเพื่อให้ใต้ตามันไม่หมองคล้ำโอ้ลืมพูดอีกไอไม่ใช่ beauty blogger นะคะไม่ใช่คนที่แต่งหน้าเก่งแต่
อยากแต่งลุคนี้ให้เพื่อนๆดูเฉยๆเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นลุคที่ไม่มีใครกล้าแต่งออกจากบ้านแน่นอกจากอายคนเดียวนะคะ มันจะสุดปังวังเวอร์ ตานี่จะต้องมีเจ็ดสีมันมีเจ็ดแสงนะคะ
ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อย ลงแป้งไอใช้เป็นแป้ง โฟร์ ยู ทู จากพี่ป้อมวินิตนะคะ เบอร์ ศูนย์สี่ Tan Skin นั่นเองนะคะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวกอยู่ในตัวด้วยนะ
อย่าลืมลงคอเช่นเคย ไม่งั้นหน้าลอยไปถึงปากซอยเลยนะจ๊ะแม่
ไอยังไม่ได้ลง shading อะไรนะไอจะไปทำคิ้วก่อนเลย คิ้วของไอจะเน้นสีเข้มหน่อยเพราะไอเป็นคนผิวเข้มแล้วคิ้วไอมีหัวเยอะแต่ว่าไม่ค่อยมีหางไอก็เลยจะเน้นเติมที่หางเยอะๆนะคะไอใช้
Okay.
inliner จาก Brow It นะคะสีดำเลยชื่อว่า Midnight Black นะคะเอามาเขียนคิ้วเพื่อเริ่มโครงคิ้วก่อนค่ะ พอไอได้โครงคิ้วด้านล่างแล้วนะคะไอก็จะใช้ Into It Eyebrow two in one นั่นเองนะคะอันนี้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่ง Brow หนึ่งนะคะจะมีทั้งเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้ออะไรอะ เนื้อน้ำมันอะเนื้อดินน้ำมันแล้วก็เนื้อฝุ่นอาจจะใช้เนื้อดินน้ำมันเป็นตัวขึ้นโครงเหมือนเดิมแล้วก็เอาเนื้อฝุ่นค่อยๆระบายสีลงไปนะคะ
ใช้แปรงหัวตัด ใช้แปรงหัวตัดแบบนี้เลย
นี่ก็เรียบร้อยนั่นเอง
ไปส่วนของตาส่วนที่ยากที่สุดสำหรับงานสายรุ้งในวันนี้นะจ๊ะ
ใช้ palette นี้ชื่ออะไร Unicorn อ่านไม่ออกอะทุกคน Unicorn อะไรก็ไม่รู้ Eye Shadow นะคะ <laughs> หน้าตาแพ็กเกจน่ารักมากเป็นลายยูนิคอร์นแล้วเป็นลายสายรุ้งสีข้างในคือมีเยอะแล้วก็เลือกใช้ได้ให้ออกมาเป็นลุคสายรุ้งในวันนี้ใน palette เดียวได้เลยนะคะไอใช้หัวแปรงสองอันนี้ใช้หัวแปรงสองอันนี้เพื่อการเริ่มต้นอันดับแรกเลยเรา แตะไปที่สีม่วงอันนี้นะคะ แตะไปที่สีม่วงสีนี้ก่อนเลยมันไม่มีชื่อสีเราจะเติมไปที่หัวตานะคะ
Okay.
เป็นไง ม่วงเหมือนโดนต่อยมา
สีม่วงเสร็จแล้วมันเป็นม่วงครามน้ำเงินสีเขียวเหลืองใช่ไหมอาจจะไม่ใส่ฟ้ากับน้ำเงินเลย
เพราะว่าม่วงมันพอไปกลืนกันแล้วอะมันเหมือนแบบเป็นแก๊งเดียวกันแล้ว
เราก็จะไปที่เขียวเลยสีเขียวนี้ค่ะเขียวเข้มมากแอบตกใจใช่ปะว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นไงวะ
เมงม่วงก็ม่วงโคตรเข้มเขียวก็เขียวโคตรเข้ม
เดี๋ยวรอดูตอนจบว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเติมสีเขียวลงไปเป็นสีที่สองสีที่สองอย่าให้เกินครึ่งตานะเพราะว่าครึ่งตาของเราจะต้องเป็นสีสว่างเนาะ ตอนนี้เราลงเสร็จไปแล้วสองสีนะคะก็คือสีม่วงแล้วก็สีเขียวพอเราลงไปแล้วสองสีมันเหมือนว่าเราลงไปหลายสีเพราะว่ามันมีการกลืนกันเกิดขึ้นแล้วก็ตรงกลางต้องเป็นสีที่สว่างที่สุดใช่ปะเหลืองนั่นเองเหลืองเราจะใช้โทนนี้เป็นเหลืองทองอันนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะสามสีแรกแล้วก็ต่อไปเป็นสีส้มตัวนี้ค่ะ ส้มมากสีส้มอาจจะใช้เป็นแปรงหัวบานนิดนึงค่ะเพื่อให้เบลนแล้วก็กระจายกระจายหน่อยเราไม่ได้เน้นแบบคมๆมากเนาะ สีส้มเรียบร้อยต่อไปจะลงสีแดงเล็กน้อยเพื่อให้มีความมีมิติอะไรนิดนึงเนาะไอใช้เป็นแดงนี้เลยค่ะ แดงมาก
เติมไปที่หางตานะคะ
สีเหลืองหายไปเลยอะเติมสีเหลืองสักหน่อยดีกว่าเนาะ นี่เป็นไงสายรุ้งมากขอบตาล่างไอก็เติมเหมือนกันอันนี้แล้วแต่ว่าจะเติมสีอะไรของไอจะเติมหางตาด้านหลังเนี่ยเป็นสีแดงเข้มไปถึงน้ำตาลนะคะ แล้วก็หัวตามันต้องสว่างใช่ปะไอก็จะใช้สีเหลืองเดียวกับกลางตานี้เลยนะคะ
แล้วก็จะไล่กลับไปเหมือนเดิมก็คือม่วงเขียว
เสร็จเรียบร้อยทั้งบนตาเปลือกตาแล้วก็ขอบตาล่างนะคะ เดี๋ยวไอจะมากรีดอายไลเนอร์เพื่อให้ตาคมตาคมเพื่อให้ตาคมกว่านี้นะอายไลเนอร์ใช้เป็นของ Lifefort นะคะ High Precious Eye Pen อ่านไม่ออกหรอกไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ไอจะเน้นกรีดไม่ห่างยาวมากแต่ว่าจะหนาหน่อย
มาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้ตาจะเท่ากันหรือเปล่า
เท่าไหมคะทุกคน เท่าไหม เหมือนมันไม่เท่าเลยอะ คิดซะว่ามันเท่ากันแล้วกันเนาะต่อไปขอข้ามไปที่ปัดแก้มก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรออันนี้แห้งแล้วเราค่อยมาปัดมาคาร่ากันนะคะปัดแก้มมาใช้เป็นอันนี้เลยของ Happy Sunday Cream Butt Sexy Spaghetti นะคะแค่แพ็กเกจก็น่ารักกินขาดไปเลยจ้า ด้านในเขามีพับแล้วก็แบ่งเป็นชั้นมีเป็นครีมบัตรมาให้เลยนะแล้วจะบอกว่า กลิ่นมันหอมหอมอ่อนๆไม่ฉุน
หอมแบบอยากกินอะรู้สึกเหมือนแบบเอาขนมมาทาหน้าทาปัดแก้ม ไปเลยค่ะ ทำลงไปเลยค่ะ
โอ้โห เข้มไปไหนเข้มไปไหนก่อน <laughs> ข้อดีของตัวครีมบัตรตัวนี้ก็คือ
ไม่หลุดแล้วก็เกลี่ยได้ดีค่อนข้างดีเลยล่ะแล้วก็ที่สำคัญคือ
อยู่ทนอยู่นาน
อยู่นานแล้วก็อยู่ทนอยู่ทนอยู่นานอยู่นานแล้วอย่างอยู่ทนเฮ้เฮ้
แต่ตอนนี้คือ ดูแก้มมาดิ แดงมากทำไงเนี่ย
จะแก้ยังไงอะทุกคน มันแดงเกินไป เราต้องแอบปัดจมูกนิดนึงให้ดูเหมือนแบบหน้าหนาวจมูกแดงจมูกเย็นหนาว โหยแก้มแดงมากเลยอะทำไงดีอะเอาลองทิชชู่เช็ดก่อนนะ
อาฮะนับว่าดีขึ้นค่ะ รอดอยู่ค่ะ รอดอยู่ค่ะ แล้วเราจะมาแบบดังพุง พุ่ง หน้าต้องพุ่ง หน้าต้องเรียวนะคะ ด้วยตัวนี้เลย highlighter จาก Just Buy ราคาแค่ หกสิบ บาทใช้ไปเลย คืออันนี้ไอใช้มาแบบนานมากยังไม่หมด แปะไปที่ปลายจมูก แล้วก็แปะไปที่ดั้งโหนกแก้มเล็กน้อยเนอะเราอยากคางยาวใช่ต้อง
ไฮไลท์คางอีกสักนิดน่าจะดูยาวขึ้น
อย่าถามหาความเป็นขั้นตอนจากไอเพราะไอไม่มีขั้นตอนอะไรเลยที่ถูกต้อง
ไม่มีความถูกต้องอยู่ในความแต่งหน้าของอายนะคะ ไปเรื่อยอยากแต่งตรงไหนก่อนก็แต่งแค่ออกมาดูดีได้ก็โอเค
วันนี้ไอจะหนักไปที่ตาแล้ว ปากไอเลยก็จะเบาๆนิดนึงเพื่อให้ตาเราออกมาโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ใช้เป็นตัวนี้เลย Maybelline New York Super Stay Matte Ink เบอร์ เจ็ดสิบ นะคะ จะบอกว่าตัวเนี้ยเหมาะกับนักร้องมากๆ เพราะว่ามันไม่หลุดติดไมค์แต่ข้อเสียคืออะไรรู้ปะเช็ดออกยากมาก
เช็ดออกยากมากๆเลยอะเช็ดกันจนปากจะหลุดไปเลยค่ะแม่
ลิปตัวนี้คือแบบมันดีมาก
ไม่มีหลุดไม่มีออก ไปเลยระหว่างวัน เพราะว่าเขาทนมากจริงๆ
นี่เลยใช้สีเดียวเลย เพราะว่าไม่อยากให้ปากมันออกมาพุ่งมากเนาะอ่ะในความรู้สึกจะรู้สึกว่าแก้มมันโดดมาก เราก็จะใช้อันนี้เลย for you two เบอร์ เอ็ม สิบสอง I want to marry you นะคะ เบอร์นี้จะให้ความสีตุ่นขึ้นมานิดนึง อาจจะเติมด้านข้างเพื่อให้มันดูแก้มไม่แรงเกินไปเนาะ
Okay.
มันก็จะดูมีมิติมากขึ้น แต่ถามว่ามิติอะไรคะ มิติลี้ลับค่ะ อ่ะ ปัดแก้มเสร็จแล้วเรียบร้อย เมื่อกี้ลงไฮไลท์ไปก่อนอ่ะมาลง bronzer กันแล้วกันนะคะ เป็นของ Wet N Y Contour Palette นะคะ เบอร์ E เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง Caramel Toffee จริงๆแล้วมันจะมีสองฟากก็คือฟากสีไฮไลท์กับ contour แต่นี่คือแตกหมดแล้ว เอาโชว์ไม่ได้ แตกหมดเลย ลงที่กรอบหน้าแล้วก็สันจมูกค่ะ จมูกดูสั้นเป็นคม เส้นผมก็ทำให้ไหล
กระเป๋าก็ก็ก็ได้ กางเกงก็ลีนดีวายจะเรียกลำไยคิดดูให้ดิ คิดคิดดูให้ดิ
ไปค่ะ ต่อไปคือส่วนที่เราเว้นไว้นั่นก็คือ ปัดมาสคาร่า แน่นอนว่าจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลย นอกจาก Maybelline The Hypercurl Volume Express นะคะ เป็นตัวมาสคาร่าในตำนานเลยตัวเนี้ย ทั้งกันน้ำทน อยู่นานมาก
ไม่ว่าจะร้องเพลงร้องไห้ดราม่าแค่ไหนหรือจะตากฝนมา
ก็ไม่มีลงเป็นแพนด้าแน่นอน อุ้ย ลืมลืมดัดขนตา แต่ขนตาไม่รู้ว่าของอะไรอันเนี้ยจำไม่ได้แล้วอะซื้อมาแบบลืมอะ พอดัดขนตาเสร็จแล้วเราก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะ ปัดให้ขนตา งอน ช่องไปเลย เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวอายจะไป
เปลี่ยนชุดทำผมใส่เสื้อใส่ต่างหู
ให้เข้ากับลุคนี้แล้วเดี๋ยวมาดู complete ลุคนี้กันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลุคฟ้าหลังฝนย่อมมีสายรุ้งเสมอ <laughs> ทุกอย่างจะเป็นสายรุ้ง ดูเวลาสมมติว่าจะไปโชว์คนอื่นก็จะแบบ
นี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะต้องหลับตาให้ดูแบบนี้หนึ่ง <laughs> กลัวคนไม่รู้ว่า วันนี้ฉันแต่งลุคสายรุ้งของจริงนะคะ และอันนี้นี่ อันนี้ก็สายรุ้ง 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 ทุกอย่างเป็นสายรุ้งหมดเลยค่ะ วันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe หากมีกิจกรรมอะไรที่อยากให้ไอทำเพิ่มเติมก็สามารถ COMMENT กันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ลุคสายรุ้งของไอก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ ให้คะแนนเท่าไหร่ลอง COMMENT กันเข้ามานะคะ เต็มสิบจะให้สักเท่าไหร่เนาะ แล้วลุคหน้าอยากเห็นไอทำอะไร อย่าลืม COMMENT กันเข้ามาเยอะๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย ตั้งแต่ลองมาหัดพูดกับกล้องคนเดียวเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นบ้าเนาะ เหมือนพูดคนเดียวได้ไงวะเนี่ย ไม่มีเพื่อนคุยเหรอหรือว่ายังไง คือเหงาเหรอหรือว่ายังไง ต้องมานั่งคุยกับกล้องอยู่คนเดียว ถ้าคนอื่นเห็นก็คงจะรู้สึกว่านี่มันคุยกับใครอะเป็นอะไรมากหรือเปล่า จะบอกว่าคุยกับตัวเองค่ะ <laughs>